มีลิงก์มีอะไรเหมือนกันเนี่ยทำปุ๊บมันก็เริ่มจากตรงนี้พอพอเข้าใจแล้วนะ ปุ่มไลค์มันก็จะมีโดยอัตโนมัติเพราะหนูต้องอาบกูต้าให้เขาดูพอเข้าใจไหม แบรนด์มันมีมูลค่ามันไม่ใช่บาทสองบาทนะคะ ต้องใจเย็นๆฟังดีๆ หกกล่อง
ผมต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองด้วย
หกกล่อง ก็คือหกชุดนั่นน่ะ สามพัน ห้าสิบหกบาท
ความท้อแท้เนี่ยคือกำลังใจที่ดี
พี่ตัดสินใจสั่งเลยเพราะอยากเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้
ยิ่งถ้าได้ของขวัญยิ่งแซ่บเลยนะครับ
นะคะ
เอาจริงๆบอกเลยยิ่งอร่อยปากผมเลยนะจะบอกให้
แบบนี้ ตอนแรกแค่คิดอยากเป็นพรีเซนเตอร์นะ เพราะอะไรเพราะเทรนมันยังไม่มานะครับ เราก็ไม่รู้จะทำงานอะไรใน TikTok ไม่มีไม่รู้ นะครับ
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวผมจะว่า
ก็เลยสั่งขากล้องกับกูต้ามาก่อน ต่อมาระเบียบมันมาแล้วก็รู้เลยหน้าที่การ